หมูลวกจิ้มพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บวันนี้ กินกับผักกาดต้ม ต้มพร้อมหมูเนี่ยแหละพี่น้อง จ้ะ น้ำจิ้มเผ็ดๆเลยพี่น้อง กินกับผักกาดต้มนะแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง ลวกให้สุก ลวกพร้อมหมูแหละพี่น้องเหมือนแบบ ต้มหมูแล้วพี่น้องก็ลวกไปเลย แซ่บ จ้ะ เอาแบบนิ่มๆจวดๆไปเลยพี่น้อง พี่น้อง โอ้ยน้ำจิ้มสุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดจริงๆ อันนี้ก็เนื้อล้วนๆเลยพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้องวันนี้น่ะ อากาศ แดดออกแบบสุดยอดเลยพี่น้อง แต่ลมนิดหน่อย แต่อากาศดี พรุ่งนี้เห็นว่าฝนจะตกพี่น้องจ๋าจักยังไงดอก แซ่บ หมูลวกจิ้มพี่น้องเออ สุดยอดเลย ผักกาดขาวกันลวก แซ่บหลายพี่น้อง หมูลวกจิ้มบ้านเองเขาก็ราดเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ฉันน่ะไม่อยากราดฉันอยากจิ้มจิ้มแบบนี้แหละอร่อยมันๆ กินกับผักกาดขาวต้มนะพี่น้องเหมาะเลยอร่อย พี่น้องจ๋าดู สุดยอดเลย วันนี้ขี้เกียจนั่งกินพี่น้องจ๋ามายืนกินในครัว นั่งกินแล้วมันเก็บข้าวเก็บออกรำคาญพี่น้องจ๋าก็ยืนกินให้มันเสร็จๆไป อืสุดยอดแซ่บ โอ้ยน้ำมูกน้ำตาไหลแล้วพี่น้องเผ็ดแซ่บ หมูสามชั้นพี่น้อง กินคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะก็รวมไปเลยอย่างนี้แหละ แซ่บ เสียงลมพี่น้อง ตึ้งตึ้งตึ้งนะเสียงลม ลมมันแรง อากาศดีแต่ลมมันแรงพี่น้อง พี่น้องจ๋า ไม่อยากเล่า ไม่อยากบรรยายเลยแซ่บหลาย พริกแดงสดๆเลยตำ พี่น้อง คำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอด โอเคพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละพี่น้องเนาะมายืนกินวันนี้ไม่ได้นั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็อย่าว่ากันเนาะ ของแซ่บๆไอหมูลวกจิ้มพี่น้องจ๋าแต่ฉันนะชอบทำน้ำจิ้มแบบนี้แหละแล้วก็ราดแล้วก็ใส่ผักนั่นแหละ อร่อยพี่น้องจ๋ายังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า